สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้กับพบพ่อกันที่เก่าหนึ่งเนาะ ครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้กำลังที่พาพี่พาน้องมาบุกฟาร์มนะครับผมครับอันนี้เป็นฟาร์มงัวขาวลำพูนนะมึงเนาะเพราะว่าคลิปนี้เขาอยู่ที่ลำพูนนะครับแล้วก็ เป็นฟาร์มนะครับครับเป็นฟาร์มเดี่ยวนะครับในเมืองลำพูนเฮานะครับที่ถือว่าประสบความสำเร็จที่สุดนะครับผมครับนั่นก็คือฟาร์มของพ่อสุเมธครับผมสวัสดีครับพ่อสุเมธ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับเมื่อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะชมฟาร์มงัวลำพูนอันนี้ฟาร์มงัวขาวลำพูนนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อลองพูดเว้าประวัติความเป็นมาตั้งแต่การเลี้ยงงัวที่แรกเลยไปยังไงมายังไงพ่อถึงได้มาเลี้ยงวัวพ่อ
สมัยก่อนนี่ป้อสมัย ป้อ นี่ก็ เมื่อป้อเด็ก
ครับ
เห็นบ้านเฮานี่มันก็ ประถมสี่เนาะ
โอ้สมัยนั้นมีแค่ป .4
สมัยป .4
ครับผม
แล้วป้อก็ได้ไปศึกษาที่สันกำแพง แหม3 ปีถึงป.7 เนาะ
โอ้สมัยนั้นไผเรียนป.7 นี่ไม่ธรรมดานะพ่อนะ
<laughs> ป มาธรรมดา
ครับผม
ป้อก็เลยออกมา ประกอบธุรกิจทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวขาวเลี้ยงวัวนมอย่างเงี้ยกะ
โอ
ป้อก็เล้ยออกมาทำกิจการส่วนตัว
ครับผมแล้วโอ้แต่ว่าก็พลิกมากพอสมควรเพราะว่าจากปกตินี่พ่อนี่ก็เป็นลูกครูนี่
ครับ ลูกครูพ่อเป็นครู <laughs> ครู
โอ้ไม่อยากจะเชื่อนะครับครับพี่น้องครับผมครับพ่อเป็นครูแต่เพิ่นกลับมามักวิถีชีวิตแบบบ้านๆแบบเกษตรกร
อ่า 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 บ้านบ้านเขาครับครับ
โอ้แต่ว่าพ่อก็อยากให้เรียนอยู่แต่เราไม่แต่เราชอบชีวิต
พ่ออยากให้เป็นครู
ครับผม
น้องสาวเป็นครูคนหนึ่ง <laughs> เนี่ย้
โอ พี่น้องครับผมครับ วันนี้ก็เลยนี่แหละครับพี่น้องครับผมก็เลยได้มาเห็นนะครับสำหรับงัวลำพูนนะครับเพราะว่าฟาร์มของคุณพ่อเพิ่นบ่ธรรมดานะผมครับเพราะว่าได้เคยถวายงัวขาวลำพูนให้กับทั้งในหลวงมาแล้ว
ครับ ครับรัชกาลที่เก้า
โอ้โหพี่น้องครับผมผู้บางคนอาจจะบ่รู้หรือบ่เข้าใจว่างัวขาวคือได้ถวายนะครับ
อืม
พี่น้องเคยเห็นบ่ครับพี่น้องครับผมครับที่เฮาตอนแหกหน้าขวัญนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือจะมีพระโค
พระโคแรกนา
แรกหน้านะครับก็คือนี่แหละพี่น้องครับผมจุดเริ่มต้นนะครับผมไปมองมากกันนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ก็คืองัวขาวลำพูนเฮาเพราะว่างัวพวกนี้ต้องว่าพี่น้องฟังว่าเป็นงัวสิริมงคลก็ว่าได้
เป็นมงคลครับ
เป็นงัวมงคล
ครับ
เลี้ยงเพื่อความมงคลพี่น้องครับเพื่อ
เป็นมงคลไม่ใจขายกินเนื้อ <laughs>
ครับผมเป็นงัวเลี้ยงมงคลพี่น้องครับผู้ใดมีไว้ในครอบครองกะ เจริญรุ่งเรืองนะพ่อเนาะ
เจริญอยู่ดีมีสุขมีอยู่มีกินอย่างนี้นะกะ
จากที่เมื่อก่อนนี่เป็นไงพ่อชีวิตตอนยังไม่เลี้ยงวัวก็
พ่อชีวิตโอ้ยพ่อนี่มีน้องหลายคนเนาะ
ครับผม
โอ้ก็ชีวิตก็ลำบากน้อยแต่ว่า พ่อก็ทำมาหากินต่อบาดเดียวนี้ก็ พอดีมีกิน
จนพออยู่พอกินนะพ่อเนาะ
พออยู่พอกิน
ก็บ่เป็นธรรมดาพี่น้องครับจากเลี้ยงงัวแหละพี่น้องครับจากเด็กเลี้ยงงัวคนหนึ่งนะครับตัวนี้จนเป็นเกษตรกรดีเด่น
ครับ ดีเด่นระดับประเทศ
เนาะ ระดับประเทศพี่น้องครับบ่ธรรมดาถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะพ่อเนาะ
ครับครับเนี่ย
เพราะว่าเพิ่นก็ได้รับเกียรติบัตรเกียรติคุณต่างๆแล้วครับจากในหลวงร.9ของเฮานะครับผมครับไม่ธรรมดาสำหรับเกษตรกร
โอ้ เราก็
ผู้ที่เพิ่นความรู้อาจจะบ่สูงนะพ่อจบป.7 เนาะ
จบป.7 สมัยนั้น
แต่ว่าสมัยนั้นนะสุดยอดนะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นครูได้เลยบ่สมัยนั้นนะ
สมัยนั้นนี่ถ้าเห็นนี่ได้เป็นครูหมดอะถ้าเห็นจบนะ
ครับผมโอ
<laughs>
้
เนี่ยป้อแต่ว่าป้อภูมิใจที่เพื่อนของป้อเนี่ยเป็นครูเป็นตำรวจเป็นหมอ
เบิ่งนะ สุดยอด ครับ
ความเป็นอยู่บัดเตาปอว่าง่ายๆเนี่ยอู้ชื่อเนาะ
ว้า <laughs> ไม่ธรรมดาพี่น้องครับผมครับผม
เนี่ย
อืม
คือว่า
อื
พ่อนี่มันชอบแบบโบราณอย่างบ้านเนี่ยพ่อแต่งบ้านแบบโบราณไว้
ม โอ้โห เบิ่งพี่น้องครับผมพุ่นน่ะ
เป็น
คอกงัวคอกควาย
ชิปหลังคอกงัวอย่างนี้
มีทางเฮือนหมองรับรองนะพ่อเนาะ
บ้าน มีหมดอ่ะเนี่ย
บ่แม่นธรรมดาพี่น้องครับเรื่องพื้นที่ของพ่ออยู่นี่ก็บ่แม่นหน่อยๆนะครับที่เขาเห็นนี่ก็ได้เพราะว่าพ่อเพิ่นก็มีที่มีทางไว้หน่อยๆนะครับสำหรับผู้ที่มีที่ได้แถวเชียงใหม่ลำพูนไม่ธรรมดาพี่น้องครับที่แถวนี้ก็แพงก็แล้วนะพ่อวันนี้นี่ขอถามหน่อยพ่อปกติแล้ววัวขาวลำพูนนี่ปกติ
อืม
มีกี่เหล่ามีกี่สายพันธุ์พ่อ
มันจะเป็นสายพันธุ์เดียวแต่ว่ามันจะ ต้องมีหลายเหล่า
อืม
จะมาจากพะเยาบ้าง
อืม
มาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่บ้าง
อื
มาจากเกษตร
ม
แม่ทาบ้างอย่างเงี้ยกะ
โอ
มัน้ต้องมีหลายเหล่า
ครับผม
เราก็พยายามจะเอามาผสมผสานกันเนาะ
อืมครับพ่อ
ให้มันคง
ใช่ใช่ใช่
ไว้
ครับผมแล้ว เห็นพ่อพูดไว้แต่ที่แรกเนาะว่างัวขาวนี่เป็นงัวมงคล
งมงคล
อย่างผมได้มาจากอีสานผมก็ไม่รู้ว่างัวมงคลไม่มงคลเนาะเพราะว่าแถวบ้านเราก็นิยมกินวัวเป็นหลักเนาะ
อืม อ่า อ่าเนี่ย
เออเป็นประวัติความเป็นมายังไงพ่อสำหรับงัวขาวลำพูนเราเนี่ยพ่อถึงเรียกว่างัวมงคล
อ่า คือว่าเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเมื่อพันกว่าปีนะเปิ้นตามเรื่อง
ครับผม
ในบันทึกไว้ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับพ่อ
เขาว่าเป็นวัวของพระนางเจ้าจามเทวีอย่างเงี้ยนะเนี่ย
โอ้โหสมัยพันปีที่แล้วนะ
1,400 กว่าปีผ่านมาแล้ว
1,400กว่าปีพี่น้องครับผมครับ
อ่า
แล้วปกติแล้วงัวพวกนี้นี่เป็นงัวที่อยู่ใน บ้านเมืองเราอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามาจากที่อื่น
มันจะเป็นงูพระนางเจ้าจามเทวีมาครองเมืองลำพูน
ครับผม
เขาเอามา ขบวนช้างขบวนม้าขบวน <laughs> เนี่ย
โอ้ตั้งแต่สมัยนั้นนะพ่อเนาะ
งัวสมัยนั้นอะไร
อื
เนี่ยแล้วก็
ม
ผมก็เลยมา อนุรักษ์ไว้เนาะ
ครับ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 
มัน
อันนี้เห็นบอกว่าอพยพมาจากเมืองละโวเหรอครับพ่อเนาะ
มาเลโว พระนางเจ้าจามเทวีมาจากเมืองละโว
ครับพี่น้องครับผม
ขึ้นมาครองเมืองหริภุญชัยเนี่ย
ครับผมเบิ่งพี่น้องครับประวัติความเป็นมาบ่ธรรมดาพี่น้องครับสำหรับงัวขาวมีเรื่องที่บางเทื่อเฮาก็อาจจะบ่รู้นะครับหลายๆเรื่องนะครับผมครับนี่คือจังเฮาเห็นงัวขาวครับแม่นงัวขาวแถวบ้านเรา
อ่า
มันก็เป็นงัวธรรมดา
ธรรมดา
เนาะ แต่ว่าอันนี้มันจะอีกแบบนึงครับสังเกตเบื้องเขานะครับเขามันก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะพ่อเนาะ
เขานี่จะเป็นเขาเหลือง
อืม
จมูกชมพู
โอ้
15 ประการจะอยู่ในตัวเขานะ
โอ
หมายค้วามว่า เขาเหลืองเล็บเหลืองจมูกชมพู หนังชมพู
ครับ
หางขาวเล็บเหลืองทั้งหมดเลย
ถือว่าเข้าตำรา
มันจะ เข้าตำราทุกอย่าง
อืม
ยิ่งไปเป็นพระโคถ้าเขาและขวัญไม่ได้เขาไม่เอาหรอก
ครับพ่อโอ
ต้องขวัญ้ และอะไรเข้าตำราทุกอย่าง
ครับผมโอ้เบิ่งนะพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งไกลๆพี่น้องครับเบิ่งนะพี่น้องครับผมเนี่ย โอ้ อันนี้นี่ถ้าถามหน่อยแล้วเวลาเลี้ยงนี่เลี้ยงยากไหมพ่อ
ไม่ยากเพราะว่าพ่อก็เลี้ยงตามกินหญ้าปล่อยตามทุ่งตามนาเนี่ย
ปล่อยเลยเนาะ ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นอะไรใช่ไหม
ไม่มี มันท
โอ
นกว่างัว้แดงทนกว่างัวแดงเยอะ
ครับผมทนกงวัวแดงที่เราเลี้ยงทั่วไป
ทั่วแดงทั่วไป
ครับผมครับเป็นงัวเพราะเป็นงัวพื้นบ้าน
เป็นงัวพื้นเมือง
ครับผมเป็นงัวพื้นเมืองพี่น้องครับก็จะมีความทนทานอยู่แล้ว
มันทนทานต่อโรค
เพราะว่า ครับผมทนทานต่อโรคพี่น้องครับเบิ่งเนี่ยคำแมนบ้านเฮาอีสานบ้านเฮากับงัวกระโดนไทยอันขี้ปอพี่น้องครับครับนี่ พ่อรู้จักงัวกระโดนไหมพ่อ งัวกระโดนไทยขี้ปอ
งูของภาคใต้ที่เขาเลี้ยงงูลานงูอะไรเนี่ยมันใช่กะ
ไม่ใช่พ่องัวภาคอีสาน
งูกัน งูภาคอีสาน
เขางัวภาคอีสานเขาเรียกว่างัวกระโดน
งูกระโดนกะ
พ่อรู้จักไหม
พ่อบอกว่าฮู้ <laughs>
<laughs> เป็นงัว
งูพื้นเมืองเนี่ยกะ
กระโดนพี่น้องครับ ใช่ครับเป็นงัวแต่ว่าตัวเล็กๆนะ
ตัวเล็กๆนะ
เออง่ายๆน้อยๆพี่น้องครับคล้ายๆกับงัวกระโดน
งูดอยงูดอย
เออ
บ้านเราเรียกว่างูดอยงูเขาเขาเลี้ยงตามเขาตามอย่างนั้นนะ
ใช่ไหมเออทนทานเหมือนกันได้น่ะ
ทนทาน
แต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่เนาะ
ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็ก
แต่ว่าทางนี้จะเรียกว่างัวเขา ครับผมแต่ว่าทางบ้านผมจะเรียกว่างัวโคกงัวอย่างนี้แหละครับพี่น้อง
เป็น งูดอยงูดอยงูแดงงูดำอย่างนั้นนะ
ใช่ครับผม
เนี่ย
อืม
แต่ว่านี่มันเป็นงูพื้นเมืองแต่มันเป็นงูขาว
เบิ่งนะ ครับผมเบิ่งได้ไหมครับตัวใหญ่เพิ่นพี่น้องครับคุณนะไทยให้ไทยได้นี่ก็แรงดี
โอ้ได้แรงดี
ได้เลยใช่ไหมพ่อ
โอ้ยสมัยก่อนพ่อทำนานี่ ถ้าว่า วัวบามันงัวแดงอย่างมันอ่อนแอ
ตัวใหญ่จริงๆแต
ใหญ่จริงมันอ่อนไม่แข็งแรง
่ไม่แรง
แล้ววัวขาวนี่เนี่ย
อืม
มันแข็งแรงมันเร็ว
โอ
ถ้าเทียมเก้วียนนี่
วิ่งเลย
วิ่งเลยถ้าสมมุติว่างูแดงไปได้กิโลงูขาวไปได้2 กิโลนะ <laughs> เทียมเกวียนเนี่ย
<laughs> ครับผมโอ้เป็นครับครับความทนทานครับผมแข็งแรงแหละครับทนทานต่อโลกเลี้ยงง่ายด้วยนะพ่อที่สำคัญเนาะ
มันเร็วมัน แข็งแรง เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
เบิ่งนะครับพี่น้องครับครับเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสนี่แหละพี่น้องครับมาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องครับต้นตำรับพี่น้องครับต้นกำเนิดนะครับเนาะสำหรับ พ่อโคนะครับเนาะเวลาเขาแลกหน้าขวนพี่น้องครับก็ยังสังเกตว่าเอ๊ะคือเป็นงัวขาวเนาะพี่น้องครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับมองไปมองมาเพื่อนก็ได้พี่น้อง สำหรับงัวขาวลำพูนนะครับเนาะนี่พี่น้องครับผมมีพันธุ์เดียวแต่ว่ามีหลายเล่านะพี่น้องครับเนี่ยเป็นงัวพื้นเมืองงัวอนุรักษ์นะครับเพราะว่า คุมือนี่ก็หาเบิ่งยากแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันกับเบิดไปตามยุคตามสมัยนะครับแต่ว่ายังโชคยังดีนะครับที่พ่อสุเมธเพิ่นนะครับผมครับได้อนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานเขาได้เบิ่งได้ศึกษานะครับผมครับคือยังพ่อเพิ่นว่านะพี่น้องครับผมครับนี่ เป็นวัวที่ นี่อย่างไรพี่น้องครับเป็นงัวสิริมงคลพี่น้องครับผู้ใดมีไว้ในครอบครองเอ็นให้เจ้าของนี่โอ้ยมั่งมีสีสุขพี่น้องครับนี่มีความเจริญรุ่งเรืองพี่น้องครับในที่การงานเอ็นยังก็ขึ้นได้พี่น้องครับเพราะว่าเป็นงัวมงคลนะครับเนาะ เชื่องพี่น้องครับผมครับหู้พร้อมตัวนี่พี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ท่านได้ลึงเพิ่นกะ จะไปใกล้พี่น้องครับเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นนะเบิ่งในพี่น้องครับนี่เทิกได้นี่พี่น้องครับนี่ ตัวเทิกกับใหญ่คือกันพี่น้องอันนั้นก็เทิกพี่น้องครับนั่น ใจเย็นเด้อลูกเด้อนี่ ใจเย็นใจเย็น โอ้เป็นตาย้านพี่น้อง เบิ่งนะครับพี่น้องครับเนี่ย งามนะเนาะเพราะว่ามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับครับ คือพ่อละวานะครับเขาก็ออกสีชมพูนะพี่น้องครับนี่เล็บ เท้าพวกหางพวกหยังนะครับปากก็ สีชมพูนะครับครับนี่ แต่ว่าสังเกตเบื้องเขานะครับครับเขาเพิ่นจะเป็นของจ้องขึ้นพี่น้องครับนี่ งัวทางภาคเหนือพี่น้อง นี่แหละงัวพื้นเมืองงัวพื้นบ้านเพิ่นพี่น้องครับนี่พวกเรา อ๋อไล่กันแล้วบัดนี้พี่น้องครับเป็นอย่างเนาะบัดนี้ อ๋อพวกเรา โอ้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ก็ถือว่าเป็นการมาบุก ฟาร์ม งัวพื้นเมืองนะครับผมครับของงัวขาวลำพูนนะครับเนาะ ซึ่งคือว่าอะไรพี่น้องครับที่ผมได้บอกไว้คู่มือหาเบื้องยากแล้วนะครับเฮาเหลือไปทางไหนก็จะพอแต่งัวแดงกันสั้นได้พี่น้องครับคุณล่ะ <laughs> ส่วนมากจะเป็นสั้นแบบนี้ที่บ่ค่อยมีคนเลี้ยงแล้วล่ะพี่น้องครับผมครับหายากนะครับเนาะ นี่ครับผม เบิ่งนะแล้วพ่อครับขอสอบถามหน่อยพ่อ แล้วปกตินี่ ถ้าเรา วัวเนี่ยถ้ามาแบ่งมีคนลูกค้าอะไรมาแบ่งนี่เขาเราติดต่อกันทางไหนพ่อ
อ๋อหมายความว่าบางคนก็อย่างเพชรบุรีเขามาเอาเนาะ
ครับ
บางคนก็มาดู ผมส่งรูปให้
โอ
ส่ง้รูปให้ว่าเขาพอใจเขาก็โอนเงินให้ผม
โอเค
ผมก็ส่ง งัวให้เขา
ครับคล้ายๆกับว่าทางออนไลน์เลยเนาะพ่อเนาะ
ทางออนไลน์เลย
อื
หมายความว่าผมทำใบเคลื่อนย้ายให้ก็
มง่ายง่าย ครับผม
คนลากไปก็
ครับ แล้ววันที่นี่เพราะว่าเห็นพ่อมีสองอย่างเนาะ
ได้ ครับ
ก็คือตอนนี้พ่อจะมีสองอย่างพี่น้องครับเพิ่นจะมีทั้งงัวแดงก็คืออยู่ทั้งพุ่น
งัวแดงอยู่
อันนี้งัวขาว
ครับ
ขอถามหน่อยพ่อตั้งแต่พ่อเลี้ยงมาเนี่ยมันข้อแตกต่างมันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างพ่อ ขอ ระหว่างงัวสองสายพันธุ์เนี่ย
งัวแดงนี่มันเนื้อมันเป็นวัวเนื้อเนาะ
อืมอืม
คนเรา เลี้ยงไปเพื่อขุนขายเนาะ
อืม
อย่างนี้นี่มันเป็นงัวมงคลเนื้อน้อย
ครับ
เลี้ยงไปไว้ อย่างรีสอร์ทกาผู้มีอันจะกินเขาจะซื้อไปเป็นมงคลแก่ชีวิตเขานะกะมันเป็นอย่างนี้
อืมครับผมเลี้ยงเพื่อประดับบารมีเลี้ยงเพื่อเป็นสิริมงคลเจ้าของบ่ได้เลี้ยงกินเนื้อกิน
บารมี เจ้าของครับมาเลี้ยงกินเนื้อกินหนังมาเลี้ยง
กินเนื้อกินหนังพี่น้องครับ แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้
ใช้งานได้
แต่ว่าสมัยแต่เก่าคือจังพ่อเราว่าพี่น้องครับยามเฮ็ดไร่นาก็ไถไร่ไถนาเทียมเกียนได้นะพ่อเนาะ
ไถนา เทียมเกวียนแข็งแรงเป็นงัวที่แข็งแรง
อืม ครับผมแล้วรูปแบบการเลี้ยงก็คือง่ายๆเลยนะพ่อเนาะ
ง่ายๆ
เพราะว่าคือจังพ่อนี่เพิ่นปล่อย
ยังง่ายกว่าเลี้ยงวัวแดงก่อน
โอ้งัวแดงยังเอาใจยากกว่าเด้
ยากกว่า
อันนี้เลี้ยงง่ายกว่าพี่น้องครับนี่พ่อกับปล่อยเลี้ยงไล่ทุ่งไปพี่น้องครับนี่เบิ่งพี่น้องครับรูปแบบการเลี้ยงการเลี้ยงแบบปล่อยนะครับผมครับง่ายๆเลยโรคภัยบ่ค่อยมีพี่น้องครับผมครับสำหรับ
เลี้ยงง่ายกว่า
งัวพวกนี้นะครับเนาะถึงถือว่าโอ้น่าเลี้ยงนะครับผมครับบัดนี้ พ่อแล้วทีนี้นี่ อยากให้พ่อ ช่วยแนะนำหน่อยพ่อสำหรับผู้ที่อยากสนใจจะเลี้ยงเนี่ยพ่อต้องมียังไงบ้าง
ถ้าว่าอย่างทางอีสานนี่โหเลี้ยงได้สบายเพราะว่า
สบายนะพ่อเนาะ
ที่ดินกว้างขวางเนาะ
ก็คือก่อนจะเลี้ยงงัวต้องมีที่ซะก่อนเลย
มีที่
<laughs>
สัก มีที่
พอได้ให้ปล่อยให้เขาเลี้ยงเขาอะไรไปนะพ่อเนาะ
เนี่ย เลี้ยงเนี่ย เขาจะเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบ ผูกแบบไล่ทุ่งแบบ
ครับผม
เลี้ยงอย่างผมนี่เลี้ยงไว้ใน
อันนี้ก็เรา
ที่นาของ
ครับผมเลี้ยงไว้ที่นานะพ่อเนาะ
เนี่ย
ก็คือพี่น้องครับผมก็คือสำหรับผู้อยากเลี้ยงก็ แต่ที่สำคัญเลยต้องมีใจนะพ่อเนาะต้องมีใจรักก่อนเด้
ต้องมีใจต้องมีใจรัก มีใจรัก
ครับผมต้องมีใจรักแล้วก็มีพื้นที่มีอย่างก็สามารถเลี้ยงได้พี่น้องครับอันนี้ดูแลง่ายพี่น้องครับคือยังพ่อเราว่าโรคภัยไข้เจ็บบ่ค่อยมีนะพี่น้องเนาะ
มามี เลี้ยงง่าย
ครับผมพ่อสุดท้ายแล้วอยากจะให้พ่อช่วยบอกช่องทางการติดต่อหน่อยถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะสนใจอยากจะไปขอเอาไปเลี้ยงอยากมาขอแบ่งปันอยากให้โทรมาติดต่อพ่อยังไงเนาะถ้ามีคนอยากมาขอซื้อขอแบ่งไปเลี้ยงแบ่งพ่อพันธุ์ไปเนาะหรือว่าอยากเข้ามาดูตัวจริงอย่างเงี้ยพ่อ
ได้ มาดูได้ถ้าเข้ามาถ้ามาได้ก็มาเลย
ครับผม
พ่อก็มาไปไหนอะอยู่ตามในฟาร์มเนี่ย
ครับผมมีเบอร์ไหมพ่อจำเบอร์โทรศัพท์ได้ไหม
เบอร์ของลูกบ่าวพ่อบ่มีโทรศัพท์
โอ้พ่อผมมีโทรศัพท์เนาะพี่เนาะ
พ่อ
เดี๋ยวแจ้งเบอร์อีกเทื่อนึงเนาะแต่ว่าพ่อมี
เบอร์
Facebook อยู่นะ
เฟซบุ๊กของพ่อมีลูกบ่าวทำ
ชื่ออะไรครับเฟซ
พี่กนกศักดิ์
พี่กนกศักดิ์เนาะ
กนกศักดิ์ เบอร์081
เบอร์081ครับพี่น้อง
888 882
882ครับผม
7002
7002พี่น้องครับสามารถอันนี้เป็นเบอร์ลูกชายนะพ่อเนาะ
นั่น เบอร์ลูกชาย
ครับผมครับการติดต่อ
แล้วเบอร์ลูกชายคนเล็กนี่ 087
087ครับพี่น้อง
726
726ครับผม
2552
2552พี่น้องครับก็คือ
อันนี้ นี่เป็นลูกคนเล็กเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย <laughs>
โอ้ครับผมสุดยอดเลยครับพี่น้องครับผมก็คือพี่น้องครับพ่อเพิ่งเอาเบอร์ให้2เบอร์ก็คืออยากจะติดต่อสอบถามนะครับเรื่องของวัวขาวลำพูนหรือว่าอยากจะเข้ามาดูชมฟาร์มก็ติดต่อมาก่อนนะพ่อเนาะ
ชม มาชมได้ไม่เป็นไร
ครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาเลยเด้อครับพี่น้องครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสุเมธนะพ่อเนาะที่ได้ให้เข้ามาชมฟาร์มงัวลำพูนนะพ่อเนาะวันนี้เนาะ
โคขาวลำพูน
งัวขาวลำพูนพี่น้องครับผมก็ต้องขอบคุณพ่อเพื่อนนะครับครับที่มีโอกาสท่านได้มาเห็นแล้วล่ะพี่น้องครับครั้งแรกในชีวิตคือกันสำหรับตัวผมนะครับครับก็จะฝากกันสำหรับคลิปหน้าคลิปไหนด้วยนะพ่อเนาะคัรับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องคร
คร บ ขอบัคุณครับ
บ